สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวสามัคคีจากแนวทางของวันที่25เดือน2 2568เนาะจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวสามัคคีวันที่25จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่24กันก่อนจ้ะสำหรับลาวสามัคคีของเฮาจ้า ลาวสามัคคีวันที่24เลขเด่น8และ9สำหรับผลจ้า4 2 6 8 4สำหรับแนวทางของเฮาจับคู่เขาล่างตรงๆเนาะล่างมา84ของเฮามาตรงๆเลยจะบ่ต้องกลับเลย แต่ว่าเน้นพี่ตัวน้อยจอยเน้น80กับ81เข้ามา84สำหรับตัวเน้นขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเน้นพลาดไปเด่น8วิ่งรูด8มาจ้า อันนี้บนนี่คือมา26ของเฮามี92เนาะ92เข้ามา2662เนาะจ้า สำหรับลาวสามัคคีของเฮาก็คือตามนี้เลยจ้าแนวทางของเฮาถือว่าปังจะมาตรงๆล่าง84จ้า ตามกันตอนที่25จากกับแนวทางหวยลาวสามัคคีของเฮาจะแนวทางสีมาตามสูตรหรือบ่มือนี่รอลุ้นไปด้วยกันเนาะจะจังได้การรับชมไว้เป็นแนวทางเนาะแนวทางมีข่าวมีรุดจะผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบถ้ามักถ้าชอบตามได้ค่ะถ้าบ่มักบ่ชอบอันนี้ก็คือ ปล่อยผ่านได้เนาะ สำหรับลาวสามัคคีวันนี้เลขเด่น6 7 7 6 6 7 7จ้ะ วันที่24นี่มา62นะเมื่อนี้ยังคำนวณได้เลข เด่น6อยู่ยังติด6อยู่คือเก่า ใส่วิ่งใส่ลูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้เราจะเบิ่เลขเด่นคือ6 6 7 7สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดถ้าเกิดเราบ่มักตัวที่แอดจอยจับคู่หายถ้ามักเลขเด่นวิ่งลูดก็เอาไปจับใส่กับตัวที่พี่น้อง FC มักหรือว่าชอบก็ได้เช่นเดียวกันเนาะจะเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะ จับคู่6 7 6 1 6 2ตัวเดิม อ้าวอันนี้มัน ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ตาย แนวทาง เด่น6วิ่งรูด6นี่ลาวสามัคคีตัวนี้อันหุ้นดาวโจนของแอดจอยตัวนี้ เดี๋ยวก่อนไปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตายตาย สำหรับลาวสามัคคีของแอดจอยกับหุ้นดาวโจนเลขเด่นคือกันแอดจอยกับโอ้ตายตาไล่ สำหรับลาวสามัคคีนี่ เด่น6กับ7นี่ถือว่าค่อนข้างถูกอยู่แต่ว่าตัวประกบคู่อาจสิพลาดไปนิดหนึ่งจ้ะจับคู่ลาวสามัคคีมี6 7โอ้ตัวประกบคู่นี่แอดจอยจับคู่พลาดไปตัวนี้อุ้ยตายตายขอแก้ไขนิดหนึ่งเนาะพี่น้องจ้ะ สำหรับ แอดจอยคำนวณหน้ากระดาษเดียวกัน แนวทางหุ้นดาวโจนส์ของแอดจอยวันที่26นี่ได้เด่น6กับ7ลาวสามัคคีวันที่25ก็ได้เด่น6กับ7แอดจอยคำนวณใส่หน้ากระดาษเดียวกันเอา เบิ่งพิษละค่ะพี่น้องจ๋าขอโทษขออภัยหลายๆขอแก้ไขสักนิดหนึ่งเนาะ สำหรับตัวประกบคู่ เดี๋ยวเจอกันใหม่เราจะขอแก้ไขนิดหนึ่งจ้า มาตามกันต่อเนาะสำหรับเด่น6วิ่งรูด6ลาวสามัคคีของไอ้จอยมี6 7มี6 8ตัวประกบคู่มี6 9มี6 4จ้ะ ตามด้วย60นะบ่ต้องขีดขาอย่างเลยเนาะ โอ้โหเกือบค่ะคำนวณใส่หน้ากระดาษเดียวกันลงเลย เพราะดาวโจนส์ของที่26นี่ก็คือได้6กับ7ตายตาย สำหรับเด่น7วิ่งรูด7จับคู่มี78 74 72 73 71จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้า คำนวณแนวทางหลายก็เป็นแนวนี้ละงงๆลืมๆหลงๆลืมๆความจำเริ่มเต็มแล้วมั้ง สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจาก7วิ่งรูด7เน้นไปที่74 72 68 67ละกันจะเบิ้ลเลขเด่น77 66เน้นไปที่เบิ้ล66โอเคเรียบร้อยจะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีของเฮาวันที่25แนวทางคือตามนี้เลยจะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะจะจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางจากแนวทางมีเข่าแล้วก็มีหลุดเนาะจ้ะ บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะจ้ะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะสวัสดีจ้า